สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผม สวัสดียามเช้านะครับ อากาศหนาวมากนะครับวันนี้นะ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับ อี พี นี้นะครับผม มานำเสนอเป็นพระเก่าๆนะครับ แล้วก็ มีพระหลุดจองบ้างและเป็นบางรายการนะครับ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับผม ติดต่อช่องทางนี้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม ครับผมเดี๋ยวรายการแรกนะครับ เดี๋ยวมาชม พระเครื่องกันเลยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บบ้านๆนะครับ ครับรายการแรกนะผมมานำเสนอเป็นพระกุนะครับ อันนี้เป็น พระกุเก่าๆเลยนะครับ บอกก่อนว่าค่อนข้างหายากเลยนะครับ เนี่ยเป็นพระร่วงยืนนะครับเก่าๆนะ เนื้อจัดมากเลยนะครับ เป็นเนื้อชินนะอันนี้นะ อันนี้เป็นด้านหลังครับ รายการนี้ผมเปิดไปที่ สี่ร้อย บาทนะพี่ เป็นพระร่วงยืนนะครับ มีคราบกุคราบอะไรเดิมๆนะครับ อันนี้แกะมาจากถุงเลยนะครับ แกะมาจากกุที่คุณตาเก็บไว้นะ นี่ครับ รายการนี้ สี่ร้อย บาทนะพี่ เปิดแบบแบ่งๆเลยนะครับ เดิมเลยนะครับ รายการต่อไปครับผม รายการต่อไปเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดเกยชัยนะ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่ออยู่นะรุ่นสร้างสะพานนะครับ วัดเกยชัยครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกๆเลยนะ นี่ครับเป็นวัดเกยชัยเหนือนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้น่าจะหลุดจองมานะครับนี่ครับเป็นเก่าเหรียญเก่าเดิมนะครับ ประเดิมกันที่เบาๆนะครับอันนี้ไม่ได้แกะเลยนะครับ อี พี ที่แล้วเข้าบ่วงมีคนปิดไปนะครับแต่ว่า ผมทำแตกนะ <laughs> ผมทำร่วงแตกตอนแพ็คนะครับ พี่เขาก็ใจดีครับเขาบอกไม่เป็นไรครับ โอนตังมาแล้วด้วยแล้วนะครับ เขาบอกไม่เป็นไรครับเอาเอาเอาองค์อื่นแทนได้ครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่ ไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะครับ พระอยู่ในถุง แบบนี้ค่อนข้างแกะยากครับเป็นสมเด็จพิมพ์เข้าบ่วงนะครับ องค์นี้เนื้อ จัดจ้านนะครับเนื้อองค์นี้นะ นี่ครับเนื้อเหมือนกล้วยไข่เลยนะ นี่ครับ มีรอยกระเทาะให้เห็นนะเหมือนเนื้อเหมือนกล้วยไข่นะ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นพระเก่าเก็บเดิมบ้านคุณตานะครับ นี่นะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเป็นหลวงพ่อเจริญนะ เหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ เท่าไหร่ดีนะ ห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ คู่กันนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างเก่าลึกนะครับ อันนี้เป็น หลุดจองตั้งแต่ อี พี เก่าๆนู้นเลยนะครับรายการนี้ ห้าร้อยบาทนะครับ ที่หลุดเพราะว่าผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ พี่หลายท่านให้ผมเก็บปลายทางนะผมทำเรียบร้อยแล้วนะพี่ แต่รหัสโดนล็อกครับ ยังปลดล็อกรหัสไม่ได้นะครับ เขาให้ผมติดต่อที่ไปรษณีย์โทรนะครับผมไปที่ไปรษณีย์ก็ติดต่อไม่ได้นะ รายการต่อไปนะครับเป็น อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับเป็นเหรียญที่สามเหรียญที่สี่นะครับประมาณนี้นะ ค่อนข้างหายากครับเหรียญนี้ผมบอกก่อนนะมากี่เหรียญก็ไม่ไม่ค่อยเหลือนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ผม เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เปิดเบาเลยนะครับ สองสี่เจ็ดแปดนะครับเหรียญนี้นะ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะที่ระลึกนะครับ มีรอยหล่อเดิมนะครับอันนี้เป็น พระเก่าๆนะครับ มีรอยประกบแม่พิมพ์นะครับ พระใหม่ๆนะมีเยอะนะครับแต่ว่าแหมอย่างนี้นะครับใหม่ๆนะมีเยอะนะปีหนึ่งกว่านะเนี่ย จันออดแล้วก็เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเพชรรายการนี้สองร้อยบาทนะพี่ ผมเคยเอามาลงไปอันแล้วนะ ดูภาพนะครับ รายการต่อไปเป็น เป็นเลี่ยมเดิมนะหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการนี้ผมเปิดไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ราคานี้ถือว่าเบาเลยนะครับเป็นเลี่ยมเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับเปิดไปที่เจ็ดร้อยบาทนะมีกระแสเหรียญให้เห็นนะครับ เป็นเหรียญเลี่ยมเก่าเดิมๆนะครับ มาหลายเหรียญนะครับ หลวงปู่เอี่ยมมายันแปลกๆมั่ง มาแบบ ยันปกติบ้างนะครับ สองสี่หกเจ็ดนะครับ เหรียญค่อนข้างเก่านะครับเหรียญนี้นะ ราคานี้ถือว่าเบานะพี่เจ็ดร้อยบาทนะผมเปิดเบาๆให้ไปนะครับ เพราะว่าเห็น ดูกรอบมันยัง เหมือนเลี่ยมไม่กี่ปีนะครับ แต่ก็พอมีอายุนะครับพอของเก็บนะ กรอบเหมือนเลี่ยมใหม่นะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อโตนะครับอันนี้เป็นกุวัดป่ามะม่วงนะครับ นี่ครับรายการนี้ผมเปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อโตเป็นกุวัดป่ามะม่วงนะครับยังมีคราบกุติดให้เห็นนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายติดอยู่นะครับ สุโขทัยนะครับรายการนี้นะค่อนข้างสวยนะครับ รายการต่อไปครับอันนี้เป็น เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะผมไม่ทราบพศนะ นี่นะครับรายการนี้ผมเปิดไว้ที่ สามร้อยบาทนะพี่ มีกิ่งนะ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะวัดสวนขันนะ เรื่องพศผมไม่ไม่ทราบจริงๆนะพี่ ยังไม่ได้ศึกษานะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเก่าๆนะน่าจะปีหนึ่งกว่าหรือเปล่าครับ ภาพแบบนี้นะ ราคานี้ถือว่าเบานะครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จโตนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จองค์ องค์เก่าๆเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ มาชุดเดียวกับ ที่ว่า ในขันน้ำมนต์บ้านคุณตานะครับ อันนี้ค่อนข้างเก่านะครับ มีมาเนี่ยนี่อีกองค์นะครับ เขาใส่ไว้ในที่เดียวกันนะพอดีแฉะหมดเลยนะครับ นี่ครับค่อนข้างเก่านะพระ มัน มีเหมือนขี้ผึ้งขี้เทียนอยู่ด้วยนะเขาเรียกอะไรนะ ขี้ผึ้งเหรอมันมีติดขี้ผึ้งด้วยนะอันนี้ผมล้างออกมาแล้วนะ คือปัดค่าปัดอะไรออกแล้วได้แค่นี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พี่พี่ดูเนื้อนะครับ เก่าจัดนะพระนะครับ พิมพ์ค่อนข้างสวยนะครับยอดนิยมเลยนะผมบอกก่อนนะ พระเนื้ออย่างนี้นะครับ ไม่มีมาซ้ำแน่นอนนะครับพระเนื้อเก่าๆอย่างนี้นะ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นสมเด็จโตเก่าๆเลยนะครับ มีบางท่านบอกสมเด็จเยอะจังเลยนะ <laughs> มาเรื่อยเลยนะครับสมเด็จนะ หลวงพ่อเงินเยอะจังเลยนะ ก็ต้องเยอะครับเพราะว่า ถ้าลองเอาพระใหม่ๆมาไลฟ์ไม่มีใครดูเลย <laughs> ก็ผมก็ต้องเอาพระเก่าๆนะครับ เป็นพระใหม่ๆคงไม่มีพี่ท่านใดอยากดูหรอกครับแต่เป็นพระใหม่ๆเลยนะ ผม หาเฉพาะพระเก่าๆนะครับ รายการต่อไปนะครับต่อเนื่องมาเลยนะครับอันนี้เป็นเขียวออกก้านมะลิเลยนะครับ ยังมีคราบลักติดอยู่นะครับ น่าจะคนละพิมพ์กับองค์เมื่อกี้นะแต่พระอยู่ในที่เดียวกันนะ ค่อนข้างแบบเนื้อแบบ เหมือนเปียกๆนะครับ เพราะว่าโดน ขี้ผึ้งนะครับติดขี้ผึ้งนะต้อง รายการนี้เปิดไปหกร้อยนะพี่ขอความแตกต่างนะครับ นี่ครับเป็นเขียวออกก้านมะลินะครับแต่มวลสารนี่ชัดเจนนะ ยังมี รอยคราบน้ำมันตั้งอิ๋วติดให้เห็น อยู่นะครับ ของเก่านะครับ เก่าเก็บเดิมๆนะผมบอกก่อนนะ พระมาไม่ซ้ำแน่นอนนะครับบอกเลยนะเพราะว่าคุณตาเก็บพระแต่ละองค์นี่บอก ดีๆทางนั้นนะครับ รายการต่อไปเป็น นี่นะครับเป็น นางพญานะครับนางพญารายการนี้สามร้อยบาทนะพี่ นี่ครับนางพญาเข่าโค้งนะแกะออกมาจากกุเดิมๆนะ รายการต่อไปนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะผมขอหาข้อมูลแป๊บนะพี่ กลับมาแล้วนะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูเนื้อนะครับ เก่าจัดเลยนะครับรายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทนะพี่ เนี่ยเป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อันนี้เป็นรอยแทงตะไบเก่าๆนะครับ ในเจ็ดสิบ อี พี องค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ เจ็ดสิบกว่า อี พี นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นนักไลฟ์ใหม่นะครับเพิ่ง ฝึกนะครับเนื่องจากพระเต็มบ้านนะครับ ของเก่าเต็มบ้านผมเลยจำเป็นต้อง เอามาไลฟ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้เนื้อเก่านะครับแล้วก็ คลาสสิกด้วยนะพระองค์นี้นะ ราคานี้ถือว่าเบาเลยนะครับหกร้อยบาทนะเปิดแบ่งเลยนะครับ ผมบอกก่อนว่าวันนี้หลวงพ่อเงินเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ หา หาไม่ได้นะต้องไปบ้านคุณตาอีกรอบนะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม หน้ายิ้มสวยๆนะครับองค์นี้นะครับแต่จมูกสภาพใช้นะครับ พระเก่าเก็บเดิมนะครับ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่ นี่นะครับเป็นน่าจะเป็นพิมพ์นิยม A นะ มีเนื้อเกินเป็นก้อนๆตรงนี้นะ พระเก่าอยู่แล้วนะพี่เนื้อแบบนี้นะมีรอยตัดช่อนะครับ ตะไบเหมือนเส้นขนเลยนะครับตะไบเก่านะ เรียกตะไบบุ้งนะครับ นี่ครับตะไบ บุ้งเก่าๆนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่รายการนี้นะ เปิดแบ่งๆให้พี่ๆนะครับ รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ แกะออกมาจากถุงนะครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทิมนะ ที่ระลึกนะครับ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบ อี พี เหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้เอามานะพระแบบนี้นะ ถ้าไม่ติดมาผมก็ไม่ได้เอามานะครับ เป็นที่ระลึกนะหลวงปู่ทิมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะมีพระพวกหล่อโบราณนะครับ สามร้อยบาทนะพี่ นี่นะครับอันนี้เป็น พระยืนนะครับ รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะพี่ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็น พิมพ์นี้ไม่เคยเห็นไม่ค่อยได้เห็นนะครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่ ขอที่เจ็ดร้อยบาทเลยนะครับพิมพ์นี้นะ เป็น หนึ่งในเจ็ดสิบ อี พี นะไม่ค่อยไม่ค่อยมีมานะครับพิมพ์แบบนี้นะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ คมชัดลึกนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับพิมพ์นี้นะหายากนะครับ จมูกโด่งนะครับพระนะ มีรอยประกบแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ ด้านพระเศียรเก่าๆนะครับมีรอยขี้เบ้าเดิมๆนะครับ พระเก่าเดิมนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ รายการต่อไปนะพี่เป็นซุ้มกอนะครับ องค์แปลกๆนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะพี่ พระเก่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ พระเก่าๆเลยนะพี่ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับเป็นซุ้มกอเก่าๆนะ นี่นะครับอันนี้เป็น พระยืนเปิดโลกแบบนี้นะครับยืนแบบห้ามญาตินะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จนะครับอันนี้อยู่ในถังน้ำมันเหมือนกันนะครับแต่สภาพแบบโอ้โห พระองค์นี้มีรอยเลี่ยมใช้อยู่นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่ มีรอยเหมือนเลี่ยมใช้ไว้เดิมโบราณนะครับ แต่แบบสภาพเนี่ยอันนี้พื้นผิวเดิมนะ เนี่ยเหมือนโดนอะไรปาดออกไปนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกิดอะไรกับพระองค์นี้นะครับ รายการนี้ต้องมีเลี่ยมแน่นอนนะผมบอกนะอาจจะใช้ศึกขนาดนี้เลยนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกุนะครับ นี่ครับรายการนี้ผมเปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับ เป็นพระกุเป็นปกโพนะองค์โตองค์ใหญ่นะครับ นี่น่าจะสี่นิ้วครับ พระกุเก่าอยู่แล้วนะครับผมให้ดูเนี่ย นี่นะครับ รอเวลาแค่ปัดล้างให้สวยเท่านั้นเองนะครับ พระกุนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้รอพี่ๆอยู่นะครับ ใครจะไปแต่งไป ปัดล้างนะพระค่อนข้างคมนะครับ พระมีมิตินะครับ แต่ว่า มีคราบกุ คุมอยู่นะครับ รายการที่สี่ร้อยบาทเบาเลยนะพี่ ต่อไป เป็น นะครับผมจำเป็นจะต้องแกะออกจาก ถุงให้หมดอะ ถ้ามานั่งแกะทีละถุงก็ไม่ไหวนะพี่เลยต้องแกะ ไว้เลยนะครับ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจน่าจะเป็นหลวงพ่อกบว่า โอ้โหมีโค้ดด้วยนะองค์นี้สวยนะครับ รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะพี่ หลวงพ่ออะไรไม่รู้เหมือนหลวงพ่อกบเขาสลิกานะครับ ไม่แน่ใจเลยนะครับแต่พระแท้แน่นอนนะพี่แบบนี้นะ สองซี่กว่าลึกแน่นอนนะไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ มีต่อโค้ดแบบนี้ด้วยนะต่อโค้ดนะพี่ไม่ใช่หล่อนะ เป็นตอกตัวอุนะครับ รายการนี้เก่านะพี่พระ เนื้อใกล้เคียงหลวงพ่อเงินเลยนะครับ ดรอปกว่าหลวงพ่อเงินแค่นิดเดียวนะมีรอยหล่อโบราณด้วยนะครับ สี่ร้อยบาทนะพี่เก่าๆเดิมๆนะครับ ให้ผมเซิร์ชดูข้อมูลไปเลยแป๊บนึงนะ จะได้รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงพ่อทอง วัดเขากบไม่ใช่หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา อันนี้เป็นหลวงพ่อทองวัดเขากบนะพี่ มีตอกโค้ดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับเก่าๆผมถึงว่าทำไมเนื้อเก่าจังนะ สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้นะ ต่อไปเป็นสร้อยนะครับอันนี้ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณตาบอกทำให้เรียบร้อยหน่อย บอกถ้าไม่เรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวออกให้ตาไม่ได้ตาใช้เงินนะครับ เขาซื้อนี่มาใส่ให้นะครับ นี่ก็ร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบนะพี่ ไอ้ตัวนี้ก็ เนี่ยตัวละร้อยสี่สิบนะเกือบสามร้อยนะ อี พี ที่แล้วผมน่าจะเปิดไว้ประมาณ สามพัน กว่านะครับ อี พี ที่แล้วผมเปิดไว้ที่ สามพัน น่าจะ สามพันห้าร้อย นะพี่ แล้วก็เป็น อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับทำมาเรียบร้อยดีแล้วนะครับใส่ เป็นสร้อยงานเก่าๆนะครับ บวกเพิ่มมานิดนึงนะครับเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับรายการนี้นะ นี่ครับ เป็นสร้อยงาเก่าๆนะครับ ผมบอกเลยว่าจะเอางาให้เหลืองอย่างนี้นะครับเป็นน้ำผึ้งแบบนี้นะ ใช้เวลานานนะครับอย่างน้อยต้องมีเป็นสิบปีนะครับ นี่ครับ สีเป็นทองแล้วนะครับ สามพันเจ็ด ราคานี้ถือว่าเบาเลยนะพี่ เป็นสิบมิลแล้วก็สิบเอ็ดมิลนะครับ มีแปดมิลเก้ามิลไล่ไปนะครับ ต่ำสุดเจ็ดมิล นี่ครับ หัวขุนน่าจะใหญ่ครับ อันนี้รายการนี้ใหญ่นะ เพราะเม็ดนี้สิบมิลนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ นี่เป็นต้องบอกก่อนว่าผมผมแกะออกเลยนะ จำเป็นต้องแกะรอไว้นะครับ จำเป็นจริงๆนะต้องแกะรอไว้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จ สมเด็จพิมพ์ไหนนะ แต่บอกเลยว่าเก่านะเนื้อเก่ามากๆเลยนะ น่าจะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ วัดระฆังนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์พระประธานนะพี่ เนี่ยครับอาจจะเป็นฝากุหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับวัดระฆังฝากุบางขุนพรหมอาจจะเป็นได้นะครับ รายการนี้ผมขอที่หนึ่งพันบาทนะพี่ พระมีคราบกุนะครับ ผมงงเลยนะเป็นพระพิมพ์เจดีย์นะครับ วัดระฆังนะ แต่มีฝากุแบบนี้นะครับ กุเหมือนกุบางขุนพรหมเลยนะ นี่นะครับเหมือนกุบางขุนพรหมเก่าๆนะครับ เป็นพระกุแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นพระฝากุกันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูความเก่าความคลาสสิกเดิมๆนะครับ พระเก่าเป็นแบบไหนนะครับ ดูนะครับ เดิมนะผมไม่เคย พระองค์นี้น่าจะไม่ได้สัมผัสมือเลยนะ หลังจากออกมาจากกุนะ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะครับ องค์นี้นะ ผมขอที่หนึ่งพันบาทนะครับ พระองค์นี้เนื้อเก่านะครับ แล้วก็ มีมวลสารด้วยนะครับ นี่นะครับรายการนี้ขอที่หนึ่งพันบาทนะครับ เป็นพระสมเด็จพระแท้แน่นอนอยู่แล้วนะพี่ แต่แค่ แค่มีคราบกุครับ เป็นวัดระฆังนะ แต่มีคราบกุผมงงเหมือนกันนะพี่ นี่ครับ เก่าเดิมครับส่องแล้วไม่อยากวางนะพี่ ตรงนี้ค่อนข้างคลาสสิกและสวยเลยนะ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์หรือพิมพ์พระประธานนะครับ วัดระฆังครับ เอายังไม่หมดนะครับเหลืออีกเหรียญหนึ่งนะเหรียญนี้เป็น เหรียญ น่าจะเป็นเหรียญล้างนะครับสภาพ แบบล้างแบบนี้นะ ลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับกัน วัดพระญาตินะครับสองสี่หกเก้านะครับเหรียญนี้นะ นี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างตัดแบบอย่างนี้นะธรรมชาตินะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างคมชัดลึกนะพี่แต่สภาพผิวน่าจะโดนแบบ ของมานะครับน่าจะโดนแบบ ของมา บ้างนะครับแต่ผิวไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างสวยเดิมนะครับรายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่ ยังมีผิวไฟให้เห็นด้วยนะครับ นี่เป็นเส้นขนแมวนะ หาเหรียญคมๆแบบนี้ก็ยากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ ไข่ปลาเป็นเม็ดๆเลยนะพี่ ไม่แน่ใจหรือผมไม่เคยเห็นพระสวยนะ รายการนี้พระค่อนข้างสวยนะครับ นี่เป็นเหรียญเก่าเดิมๆนะครับ ครับเป็นรายการปิดท้ายอ่า เนี่ยผมอย่างนี้ผมก็มีเยอะนะพระพระใหม่ๆพระอะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไร ก็ใหม่ๆนะครับเป็นหนึ่งกว่าเหมือนกันนะหลวงหลวงปู่อินนะ หลังหลวงพ่ออะไรไม่รู้อย่างเงี้ยร้อยเดียวนะพี่ อ่าผมมาต่อหลวงปู่ทวดนะอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับห้าร้อยบาทนะพี่รายการนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น เป็นรุ่นจองมานะครับแล้วก็ อยู่กับผมนะครับ ยาวนะครับองค์นี้นะ ห้าร้อยบาทนะพี่รายการนี้นะหลวงปู่ทวดปิดท้าย ก็มีอีกนะครับพระเล็กๆน้อยๆนะพี่ นะครับ นางพญานะครับสามร้อยบาทนะพี่เก่าๆนะ นี่เป็นพระยืนแปลกๆนะองค์นึงนี่ องค์นิดเดียวนะครับสามร้อยบาทนะพี่ ถามว่าสมเด็จมีไหมมีอีกนะครับ แต่มันเนี่ย พิมพ์แปลกๆเงี้ยพี่ อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมป่ะ ไม่แน่ใจครับอย่างนี้สามร้อยบาทนะพี่ อุ๊ย ลองไปอีกองค์ นี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะ เนี่ยเนื้อเก่าๆนะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะพี่องค์ปิดท้ายแล้วกันนะ นี่ครับเนื้อเก่าสวยนะ นี่ครับยังมีคราบน้ำมันตังอิวนะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับเปิดเบาๆไปนะพี่ องค์ปิดรายการนะ นี่ครับ สมเด็จล้วนๆเลยนะพี่ พิมพ์จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ รายการปิดท้ายขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่ ทุกองค์เลยนะครับใครมีมิติมองแบบไหนนะครับ คนรักพระเล่นพระเล่นไม่เหมือนกันนะผมบอกก่อนนะ เนื้อก็ไม่เหมือนกันนะพิมพ์เขาก็เล่นคนละอย่างกันนะ ต่างคนต่างจิตต่างใจนะพี่สี่ร้อยบาทนะพี่ เก่าเลยนะ นี่นะครับ เดิมๆนะครับ อี พี นี้จบลงนะพี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อช่องทางนี้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับ ธนาคารออมสินครับผมพี่ๆท่านใดไม่สะดวก ที่จะแอดไลน์นะครับสามารถโทรแล้ว โอนผ่านหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ
กัสลองแล้วดักเลย ประกาศด่วน นาฬิกาโรเล็กซ์กำลังจะ
ครับพี่ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับเดี๋ยวผมจะนำพระแปลกๆพระใหม่ๆมาให้พี่ๆได้รับฟังนะครับ ได้รับชมนะครับ หลายรายการนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ